สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูเฉลิมพรมาวังนะคะ เป็นครูโรงเรียนบ้านท่าม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน เรียนเพื่ออะไรลูก เพื่อที่เราจะได้ลำดับเหตุการณ์ นะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้ในการลำดับเหตุการณ์ สามารถเล่าเรื่องราว ในช่วงเวลาเวลาหนึ่งได้ นี่คือจุดประสงค์ในการเรียนนะคะ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน น้องๆจะได้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้น มีคำบอกช่วงเวลาที่ต่างกัน และแต่ละช่วงเวลา เราก็ทำกิจกรรมที่ต่างกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะฟังคำถามก่อน เราควรทำสิ่งใดในตอนเช้า กอไก่ ไปโรงเรียน ขอไข่ เข้าเรียนวิชาแรก คอควายทำการบ้าน เอามือจับหู ใครตอบยกมือขึ้น ออนิว ตอนสายทำอะไรลูก A ทำการบ้าน B เรียนหนังสือ C เข้านอน ตอบ เออเรียนหนังสือคือข้อ B ดูซิใช่ไหม
เอาละค่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องการเรียงลำดับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของน้องๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ และแบ่งเวลาเรียน เล่น ทำการบ้านให้เหมาะสมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย